สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องเกษตรกรนะคะ หลายๆ ท่านที่มีความสนใจในการเลี้ยงกบนะคะ บ่ว่าสิเลี้ยงเป็นอาชีพหลักหรือว่าอาชีพเสริมทุกท่านนะคะ ลูกอ๊อดฟาร์มกบค่ะ มื้อนี้นะคะ ลูกอ๊อดพาพี่น้องมาเบิ่งเกี่ยวกับการเพาะกบเนาะนะคะ คลิปที่แล้วลูกอ๊อดก็ให้เบิ่งวิธีการและกระบวนการการล้างไข่ไปแล้วนะคะ คลิปนี้นะคะ ลูกอ๊อดสิพาพี่น้องมาเบิ่งนะคะ เกี่ยวกับการผสมพันธุ์และก็วางไข่ของกบนะคะพี่น้อง ก่อนอื่นต้องบอกก่อนนะคะว่ากบพ่อแม่พันธุ์เนี่ยนะคะ ถ้าจะวางไข่หรือว่าผสมพันธุ์เนี่ยนะคะ กบตัวผู้ต้องได้ประมาณ 8 เดือนขึ้นไปนะคะ รวมถึงกบตัวเมียนี่ก็ต้องประมาณ 1 ปีนะคะพี่น้อง หรือถ้าพี่น้องคลาดเคลื่อนหรือว่าบ่ได้นับขนาดนั้นนะคะ พี่น้องก็เดาเอานะคะ ว่ากบที่เฮาเอามาเลี้ยงเพื่อที่จะเป็นพ่อแม่พันธุ์เนี่ย เอามาตั้งแต่เดือนใดนะคะ พี่น้องก็ตีไปเลยว่าประมาณปีหนึ่งก็สามารถที่จะผสมพันธุ์กันได้นะคะ พี่น้องคะ ที่ให้มาให้เบิ่งนี่ก็คือว่าสิเว้าให้ฟังว่าการผสมพันธุ์หรือว่าการวางไข่นี่ ขึ้นอยู่กับความพร้อมของกบพ่อแม่พันธุ์นะคะ รวมไปถึงสภาพอากาศ ที่ถ่ายให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งนี่ เพราะว่ามื้อคืนนี่ฝนตกนะคะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ ลูกอ๊อดก็ได้ทำการผสมพันธุ์ ก็คือเอากบตัวผู้ แล้วก็กบตัวเมียเนี่ยมาใส่กันนะคะ ก็คือมาใส่บ่อเดียวกัน ตอนแรกนะก็แยกออกไปอยู่นะคะ ตัวเมียก็แยกออกไปบ่อต่างหาก ตัวผู้ก็แยกออกไปอีกบ่อต่างหากนะคะ บัดทีนี้ฝนตกก็เอามาใส่กันนะคะพี่น้อง ก็คือวิธีการผสมพันธุ์หรือว่าการเพาะพันธุ์ของเฮากะประมาณนี้นะคะ แล้วที่ให้เบิ่งนี่ก็คือว่ากบพอตื่นเช้าขึ้นมานะคะ กบแม่พันธุ์ให้ไข่น้อยนะคะพี่น้อง ต้นเหตุจากว่าให้ไข่น้อย เพราะว่าหนึ่ง ก่อนหน้านี้มันมีฝนตกนะคะ ก่อนหน้านี้มันมีฝนตก แล้วก็กบตัวเมียเนี่ยวางไข่ไปแล้วรอบหนึ่งนะคะพี่น้อง ส่วนเนี่ยกบตัวเมียก็วางไข่อีก แต่ว่าให้ในปริมาณที่น้อยลง เพราะว่าหนึ่ง สิมีกบแม่พันธุ์ที่บ่ทันได้ไข่ สอง สิมีกบแม่พันธุ์ที่ไข่ไปแล้ว รอบที่แล้วก็คือบ่ไข่นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วไข่กบมันก็เลยน้อยลง แล้วก็บวกกับอีกว่าฝนตกนะคะ ฝนตกก็คือตก อาจจะตกมื้อนี้ มื้อนี้ประมาณจัก 5 โมง 6 โมงแลงนะคะ แต่ว่ากบน่ะก็คือผสมพันธุ์อีกมื้อหนึ่งเป็นยามมื้อเช้าจั่งซี้นะคะ เฮ็ดให้กบเหล่านี้บ่สามารถที่จะผสมพันธุ์แล้วก็วางไข่ได้เต็มที่นะคะ ก็เลยเฮ็ดให้ไข่มันออกมาน้อยอย่างที่ลูกอ๊อดเฮาได้อธิบายแล้วก็เว้าให้พี่น้องเฮาได้ฟังนะคะ พี่น้องเกษตรกรรายใหม่อาจจะบ่เข้าใจในตรงจุดๆ นี้นะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ในการบำรุงก็คือให้วิตามินบีรวมนะคะ ให้กบกิน แล้วก็รวมถึงอาหารก็ต้องเป็นอาหารกบ ให้ผสมกับหัวอาหารนะคะ แล้วก็ให้ในปริมาณที่พอเหมาะทั้งตัวผู้แล้วก็ตัวเมียนะคะ อันนี้เราให้ตามทั้งเช้าแล้วก็เย็นนะคะพี่น้อง ช่วงนี้ก็คือว่าเป็นช่วงที่เพิ่นต้องบำรุงแหน่นะคะ บาดนี้ถามว่ามันเกี่ยวอิหยังกันกับการวางไข่ คืออธิบายให้ฟังนะคะพี่น้อง เพราะว่าการวางไข่เนี่ยมันขึ้นอยู่กับหลายปัจจัย หนึ่ง ฝนตกนะคะ สองก็คือว่ากบมันห้าว กบมันอยากเซิง ถ้ากบมันสมบูรณ์แข็งแรง กินอาหารเต็มที่ มันกะอยากเซิง มันกะอยากผสมพันธุ์ อยากวางไข่นะคะ แล้วกะบวกกับว่าถ้าเป็นฝนช่วงคืนนั้น มื้ออื่นเช้าเราสิเอากบผสมพันธุ์แม่นบ่คะ แล้วก็ฝนเนี่ยตกประมาณตี 2 ตี 3 หรือว่าตี 1 ตี 2 นะคะ ของมื้อนั้นนะคะ สิเฮ็ดให้กบเนี่ยผสมพันธุ์ได้ดี เพราะว่าหนึ่ง อากาศเย็น สอง บรรยากาศเป็นใจ สาม ก็คือว่าถ้ากบมันเต็มที่แล้วก็คือว่ามันพร้อมที่จะไข่เต็มที่แล้ว ก็คือมันก็จะเฮ็ดให้กบแม่พันธุ์นี่วางไข่ให้มากยิ่งขึ้นไปได้นะคะพี่น้อง นี่ก็คือเป็นสิ่งที่ลูกอ๊อดนำมาบอก นำมาฝากพี่น้องเฮานะคะ จากประสบการณ์จริง แล้วก็พี่น้องท่านใดนะคะที่เพิ่งเคยเลี้ยงนะคะ พี่น้องก็ฝากพี่น้องนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดติดตามนะคะ แล้วก็เข้าไปเบิ่งคลิปเก่าๆ เพื่อที่จะศึกษาหาความรู้ได้นะคะพี่น้อง อันนี้ถือว่าเป็นการเข้าไปเพื่อที่จะแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะคะ ถ้าพี่น้องมีปัญหาเกี่ยวกับการเลี้ยงกบอีหลีนะคะ พี่น้องก็สามารถที่จะคอมเมนต์พูดคุยกันเข้ามาได้นะคะ บ่มีผิดบ่มีถูกนะคะพี่น้อง เพราะว่าลูกอ๊อดนี่รับฟังตลอดนะคะ เพราะว่าบางทีนะคะ การเลี้ยงกบแล้วก็รวมถึงประสบการณ์แต่ละคนเนี่ย มันบ่คือกันนะคะ รายใหม่อาจจะคิดได้นะคะ คนที่เลี้ยงใหม่อาจจะคิดได้ในอีกแบบหนึ่ง แต่ว่าคนที่เลี้ยงมาแล้ว อาจจะคิดได้ในอีกแบบหนึ่งนะคะ เฮาก็เอาความรู้เหล่านั้นมาผสมผสานกันเพื่อที่จะพัฒนาเพิ่มประสิทธิภาพให้กับฟาร์มของเฮาไปเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าการเลี้ยงกบเนี่ยบ่มีสูตรตายโตนะคะพี่น้อง เป็นหยังจั่งบอกว่าบ่มีสูตรตายโต เพราะว่าทุกคนก็สามารถที่จะเลี้ยงได้ ทุกคนสามารถที่จะเฮ็ดได้ เพียงแค่ว่าอาจจะมีแนวทางนะคะ ในการศึกษา ก็คือเข้ามาเบิ่งนะคะพี่น้อง เข้ามาเบิ่งว่าฟาร์มเฮ็ดจั่งใด บ่อเฮ็ดจั่งใดนะคะ เท่าที่เฮ็ดมาเนี่ยก็คือ เท่าที่ลูกอ๊อดเฮ็ดมาเนี่ยก็คือไปเบิ่งฟาร์มนั้นฟาร์มนี้ แล้วก็เอามาประยุกต์ เอามาประยุกต์ เอามาผสมผสานกันว่า เออ ฟาร์มนั้นเพิ่นเฮ็ดแบบนี้ ฟาร์มนี้เพิ่นเฮ็ดแบบนั้นนะคะ อันนี้ก็ฝากไว้นำแหน่ก็แล้วกันเนาะนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ มาอธิบายให้พี่น้องเฮาได้ฟังนั่นแหละว่านะคะ ว่าบางทีเกษตรกรบางท่านเพิ่นก็ตกใจเนาะ เอ้า เป็นหยังฝนตกอยู่แต่ว่าไข่กบคือน้อยนะคะ ไข่กบคือบ่หลายนะคะ นี่ล่ะก็คือสาเหตุที่ลูกอ๊อดได้อธิบายให้พี่น้องเฮาได้ฟังไปนะคะ ก็คือว่ามันเป็นเกี่ยวกับหลายปัจจัยที่เฮ็ดให้กบแม่พันธุ์วางไข่ได้น้อยลงนะคะพี่น้อง ก็คือถ้าเกิดว่าเดือนหนึ่งอะมีอยู่ประมาณ 4 อาทิตย์นะคะ กบเนี่ยถ้าไข่อาทิตย์ละเทื่อเนี่ย ถือว่าพอดีนะคะ ลูกอ๊อดถือว่าพอดีนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับว่าอาหาร ขึ้นอยู่กับวิตามินที่ให้นะคะพี่น้อง ถ้าให้อาหารวิตามินครบถ้วนสมบูรณ์แล้ว บ่จำเป็นต้องใช้ฮอร์โมนเพื่อที่จะเร่งไข่นะคะ คันให้ฮอร์โมนเพื่อที่จะเร่งไข่เนี่ย จะเฮ็ดให้กบแม่พันธุ์นี่เมื่อย แล้วก็สุดท้ายก็เลยตายไปนะคะพี่น้อง อันนี้ก็เป็นวิธีการที่ค่อยๆเป็นค่อยๆไปเนาะ ฝากพี่น้องนำแน่ก็แล้วกันนะคะ ผู้ใดที่เพิ่งเข้ามาเบิ่งนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามนำแน่ก็แล้วกันนะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าสิเป็นประโยชน์ให้หลายๆท่านนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ